สวัสดีครับสำหรับคลิปที่แล้วเราเรียนรู้การสมัครการใช้งาน Liveworksheets ไปแล้วนะครับใน EP ที่ 1 ส่วนคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับเราจะมาฝึกสร้างใบงานกัน ซึ่งเป็นการสร้างใบงานแบบเติมคำนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ liveworksheet.com นะครับ ตัวนี้เข้าไปกด enter ปุ๊บก็จะเข้าสู่หน้าแรกของ Liveworksheets นะครับ ก็คือหน้านี้ จากนั้นเราก็ล็อกอินในการเข้าใช้งานนะครับ โดยใส่ username password ของเราตรงนี้ลงไปนะครับ ที่เราสมัครเอาไว้ แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับพอเราล็อกอินเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชื่อ user เราก็จะปรากฏขึ้นตรงนี้ นั่นหมายถึงเราพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าเราจะสร้างใบงานแบบเติมคำกันอย่างไรนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมใบงานไว้แล้ว1ใบคือแบบนี้นะครับ นี่คือใบงานของผมนะครับ ที่เตรียมไว้สำหรับการสร้างใบงานใน Liveworksheets แบบเติมคำนะครับ นี่คือผมเตรียมไว้แล้ว กลับมาที่หน้า Liveworksheets นะครับ เราจะสร้างก็ไปที่ตัวนี้เลยนะครับ Make Interactive Worksheet ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปจะมีอยู่ 3 ตัวเลือกนะครับ ในการใช้งานของเราเราจะไปใช้งานที่คำสั่งว่า Get Start นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยพอมาที่หน้า Get Start นะครับ สเต็ปที่ 1 ก็คือให้ Upload your worksheet Worksheet ก็คือที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือใบงานที่เราสร้างเอาไว้ อาจจะสร้างจากไฟล์ Word นะครับ สร้างจาก PDF ก็ได้นะครับ หรือเราจะไปดาวน์โหลดจาก Google หรือจะไปโหลดใบงานจาก Canva มาก็ได้ แล้วแต่นะครับ สร้างเองหรือโหลดมาก็สามารถนำมาใช้งานได้เหมือนกันพอมาสเต็ปที่ 1 นะครับ เราก็คลิกที่ Choose File ก็เลือกไฟล์ใบงานของเราที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ ของผมเตรียมไว้แล้วแบบเติมคำนะครับ คือตัวนี้เสร็จแล้วก็คลิกที่ Upload พอคลิกอัปโหลดมานะครับ เราก็จะเห็นว่าใบงานของเรามาแล้วโชว์อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ นี่คือลักษณะของใบงานที่ผมเตรียมไว้แล้วก็อัปโหลดเข้ามาเรียบร้อย ทีนี้เราจะสังเกตว่าด้านบนจะมีไอคอนนะครับ เป็นเมนูที่ จะต้องมาจัดการการใช้งาน ไปดูตัวที่ 1 กันเลยครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้จะขึ้นคำว่า edit edit ก็คือการแก้ไข นะครับ เรามาดูว่าเราจะแก้ไขกันอย่างไร เราคลิกที่ edit เลยนะครับ พอเราคลิกเสร็จแล้วสังเกตว่า pointer mouse เราจะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายบวก นะครับ เราก็มาทำการคลิกลาก กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ลากปุ๊บ ไว้ตรงชื่อตรงนี้นะครับ ลากให้เป็นกล่องไว้ตรงชื่อตรงนี้ ไว้สำหรับ พิมพ์ชื่อลงไปนะครับ คนที่เข้าทำใบงานพิมพ์ชื่อลงไป ทีนี้เราจะเลื่อนได้อย่างไรเมื่อเราสร้างกล่องแบบนี้นะครับ วิธีการเลื่อนก็คือเราจะต้องเลื่อนเมาส์ไปให้อยู่ตรงกลางของกล่องที่เราสร้างเอาไว้ นะครับ เมาส์จะเปลี่ยนเป็นลูกศรสี่ทิศทางแบบนี้ เราถึงจะสามารถคลิกแล้วก็เคลื่อนย้าย นะครับ ได้ตามที่เราต้องการ นะครับ หรือ เลื่อนมาให้มันอยู่ตรงกลางเป็นเมาส์ลักษณะสี่ทิศทางแบบนี้ คลิกนะครับ แล้วกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เป็นการคัดลอกก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วเราจะย้ายก็เลื่อนเมาส์ไปอยู่ตรงกลางเท่านั้นนะครับ เมาส์จะต้องเป็นลูกศรสี่ทิศทางแบบนี้ ถึงจะคลิกย้ายนะครับ ไปไว้ตำแหน่งที่เราต้องการได้ เช่นผมจะย้ายมาไว้ตรง คำว่า ชั้นตรงนี้ ถ้าเกิดมันยาวไปเราสามารถย่อตรงนี้นะครับ สามารถย่อตรงนี้ เอาเมาส์มาชี้ตรงขอบด้านข้างคลิก แล้วก็ย่อเข้านะครับ เวลาเราจะย้ายนะครับ เวลาเราจะย้าย เราจะต้องเอาเมาส์ไปชี้ให้อยู่ตรงกลางกล่อง แล้วก็ลากนะครับ ถ้าย่ออีกก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับ ให้เป็นลักษณะลูกศร2ทิศทางแบบนี้ย่อเข้ามานะครับ เวลาจะย้ายต้องชี้ตรงกลางกล่องเท่านั้น เป็นลูกศร4ทิศทางถึงจะคลิกย้ายได้ นะครับ ถึงจะคลิกย้ายได้ ได้แล้ว ทีนี้ผมต้องการ Copy ตัวนี้เพื่อไปวางตรงเลขที่อีก ผมก็คลิก ให้ขึ้น เงาแบบนี้ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V ได้มา เอาเมาส์ไปชี้ตรงกลางกล่องเป็นลูกศร4ทิศทางคลิกลากมา วาง นะครับ วางเรียบร้อย นะครับ แล้วก็มาที่ข้อที่1กันเลย นะครับ ตรงที่เราต้องการให้เติมคำตอบลงไป ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมก็คลิกนะครับ แล้วผมก็ลาก ยาวมาแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยปุ๊บถ้าอยากเคลื่อนย้ายอยาก Copy เราก็ต้องเลื่อนเมาส์ไปหาจุดกึ่งกลางของกล่องของเรา นะครับถ้าเป็นจุดกึ่งกลางก็จะเป็นลูกศรสี่ทิศทางแบบนี้คลิกเข้าไปก็จะขึ้น เงาสีฟ้าๆแบบนี้ก็กด Ctrl C Ctrl V เพื่อผมจะย้ายมาไว้ข้อต่อไป แบบนี้ นะครับ แล้วก็ กด Ctrl C Ctrl V นะครับเพื่อ จะย้ายมาข้อต่อไป แบบนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ไปวางให้ครบทุกข้อนะครับ ที่เราต้องการให้ตอบคำถามแบบเติมคำจากใบงานของเราตรงนี้นะครับ ครับผม ของผมก็วางครบทุกข้อเรียบร้อยนะครับวางครบทุกข้อเรียบร้อย ทีนี้นะครับ เรามีวิธีการจัดการนะครับว่าคำตอบข้อไหนตอบอะไรนะครับเราก็เคลื่อนย้ายเดี๋ยวตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ผมเคลื่อนย้ายให้ตรงก่อนตรงตำแหน่งที่ต้องการ โอเคนะครับ เมื่อได้ตามนี้เราก็ทำการคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกลงไปเลยนะครับที่กล่องคำตอบตรงนี้ให้ทุกท่านดับเบิลคลิกตรงไปที่กล่องคำตอบตรงนี้ ถ้าเราดับเบิลคลิกมันจะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ตรงนี้เล็กๆนิดเดียวนะครับเราก็ลองพิมพ์คำตอบลงไปก่อน เช่นตัวนี้ตอบว่า คอมพิวเตอร์นะครับ ตอบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตอบว่า ดับเบิลคลิกที่กล่องนะครับแล้วก็พิมพ์ แป้นพิมพ์ นะครับ ดับเบิลคลิก จอภาพ ดับเบิลคลิก เคส ดับเบิลคลิก เมาส์ นะครับ ดับเบิลคลิกตอบให้ครบแบบนี้นะครับตอบให้ครบแบบนี้ นะครับเติมคำตอบที่ถูกต้องลงไปให้ครบแบบนี้ นะครับ พอเราพิมพ์คำตอบครบหมดแล้วนะครับเราก็จะไปทำการ พรีวิวดูนะครับว่าคำตอบที่เราตอบไปเวลานักเรียน มาตอบมันจะปรากฏขึ้นอย่างไรนะครับก็คลิกที่ ไอคอนที่2ตัวนี้คำสั่งที่2ตัวนี้นะครับคลิกที่ Preview นะครับ พอคลิกมาเสร็จก็จะปรากฏเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ นักเรียนที่เข้ามาก็จะมาพิมพ์ชื่อตัวเอง นะครับ เช่น เสด็จ แก้วแสนเมืองนะครับ พิมพ์ชั้นตัวเองนะครับ อาจจะป 1/2 นะครับ เลขที่ตัวเองอาจจะเลขที่ 100 อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำตอบนะครับ อันที่ 1 ตอบว่า คอมพิวเตอร์ ที่ 2 ตอบว่า แป้นพิมพ์ อันที่ 3 ตอบจอภาพ ที่ 4 ตอบเคส ที่ 5 ตอบเมาส์ ทีนี้จะสังเกตได้นะครับว่า คำตอบที่เราตอบลงไปหรือเติมลงไปในช่องว่างนะครับ ข้อความมันเล็กเกินไป นะครับ วิธีการ ทำยังไงนะครับ ที่เราจะสามารถปรับข้อความให้ใหญ่ขึ้น นะครับ ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ คือเราคลิกที่กล่องตรงนี้นะครับ ด้วยการคลิกขวา นะครับ กล่องข้อความของเราด้วยการคลิกขวา ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมี text box style ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ แต่ฟอนต์ก็ยังไม่ได้support กับภาษาไทยทั่วๆไป เราก็เลือกตัวที่เครื่อง default มาให้ก็แล้วกัน นะครับ แล้วก็ ไซส์ นะครับ เมื่อกี้ 14 เล็กไป ผมลองเลือกสัก 20 นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ font color ก็คือตัวอักษรอยากให้ปรากฏเป็นสีอะไร เช่นผมต้องการให้เป็นสีแดงเลย ผมก็กดที่สีแดง background color background color อยากให้เป็นสีอะไร ผมต้องการให้เป็นสีฟ้าอ่อนๆ แบบนี้ นะครับ border color ต้องการให้เป็นสีอะไร border ก็คือเส้นขอบ เส้นขอบต้องการให้เป็นสี เหลือง ประมาณนี้นะครับ คลิกเรียบร้อย นะครับ ก็มาดูที่ background ตัวนี้ก็คือความโปร่งใสของ background จากสีที่เราเลือก ผมก็ตั้งเป็นค่า default ของเครื่องไว้เลย border ก็คือขนาดเส้น เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ผมเลือกสักเบอร์ 3 อย่างนี้นะครับ ตัวมุมของกล่องข้อความ อันนี้ก็ เอาตามที่เครื่องตั้งมาให้ แล้วก็ text ให้อยู่ตรงกึ่งกลางก็คือ center นะครับ ข้อความที่เราพิมพ์ตอบลงไป ให้มันปรากฏอยู่กึ่งกลางของกล่องข้อความ นะครับ ทีนี้พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถคลิกที่ apply to the whole worksheet ก็คือ ทุกกล่องข้อความ ให้เป็นเหมือนกันหมด นะครับ สังเกตไหมครับ พอคลิก Apply ปุ๊บกล่องข้อความตัวนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งทุกกล่องข้อความก็จะเป็นเหมือนกันหมด โดยเราไม่ต้องไปคลิกแก้ไขทีละกล่อง นะครับ ไม่ต้องไปคลิกแก้ไขทีละกล่อง ส่วน ข้อความตรงนี้ยังเล็กไปผมลองเพิ่มอีกสัก 24 หรือ 28 โอเค ประมาณนี้ นะครับ ประมาณ ถ้าได้แล้วก็กดที่ปุ่ม Save Change ปุ๊บ นะครับ สังเกตว่ากล่องทุกกล่องจะเปลี่ยน ให้เรา ตามที่เรา ตั้งค่าไปเมื่อกี้เลยนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้ นี่คือหน้า Preview นะครับ เวลาเราต้องการเปลี่ยนข้อความ นะครับ แบบอักษร นะครับ ลักษณะของกล่องข้อความต่างๆ ต้องมาที่หน้า Preview แล้วมาทำการแก้ไขอยู่ในหน้านี้ นะครับ ก็จะได้ตาม ผลที่ปรากฏขึ้นในหน้า Preview แบบนี้เลย ถ้านักเรียนตอบเสร็จหมดทุกคนนะครับ นักเรียนตอบเสร็จทุกข้อ ก็จะคลิกที่ปุ่ม Finish นะครับ สมมติตอบเสร็จคลิกที่ปุ่ม Finish นะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บ เครื่องมันก็จะให้คำตอบมาทันที นะครับ ก็จะให้คะแนน 10 เต็ม 10 จริงแล้วมีไม่ถึง 10 ข้อนะครับ แต่ตัวโปรแกรมก็จะประมาณว่าหาค่าเฉลี่ยนะครับ คะแนนเต็ม 10 ได้เท่าไหร่ ถ้าถูกหมดก็อาจจะได้ 10 ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็คือ การเข้าไปใช้งาน นะครับ การเข้าไปใช้งานไปจัดการ ใน การกำหนดใบงานแบบเติมคำของเรา นะครับ นี่คือเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เราดูตัวอย่างแล้วได้ประมาณนี้โอเคแล้ว เราก็ไปที่ Save นะครับทำการ Save ปุ่มนี้คือ Save นะครับ ถ้ามาอีกปุ่มหนึ่งคือ Discard ก็คือไม่เอา นะครับ คือไม่เอาใบงานชิ้นนี้นะครับ ก็คือลบออกเลยนะครับ หรือตัวนี้ก็คือ Update Background Document ก็คือเปลี่ยน Background Document นี้ใหม่นะครับ คล้ายๆกัน2หน้านี้นะครับ ส่วนถ้างานที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เช่นตัวนี้เป็นแบบเติมคำทำเสร็จเรียบร้อย เราต้องการใช้งานเราก็คลิกที่ Save นะครับ พอคลิกที่ Save มานะครับ เราจะมาเจอหน้านี้นะครับ มีการเซฟอยู่ 2 แบบนะครับ เซฟแบบที่1นะครับ ก็คือเซฟแล้วก็แชร์ไปให้ ผู้ใช้คนอื่นๆ เห็นงานของเราด้วย นะครับ แล้วก็เซฟแบบที่ 2 คือเซฟแบบ เก็บไว้ ส่วนตัวไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นด้วย เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งฝึกทำกันนะครับ งานเราอาจจะยังไม่สวยยังไม่อยากแชร์ให้คนอื่นๆเห็นนะครับ แต่เราสามารถเซฟไว้เป็นส่วนตัวแล้วก็แชร์งานไปให้นักเรียนของเรา ทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีนี้ของผมขอเซฟเป็นแบบ ส่วนตัวก่อนนะครับ ก็เลือก no I want to keep it private นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ พอคลิกปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นปุ่มตัวนี้มา please enter title for your worksheet นะครับ อันนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ worksheet ของเรา ผมจะทดสอบเป็น ใบงาน แบบ เติมคำ นะครับ คอมพิวเตอร์ป.1 นะครับ อันนี้คือ ตั้งชื่อตรงนี้เสร็จแล้วกดปุ่ม Save นะครับ พอเซฟเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมก็จะให้ ลิงก์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งลิงก์นี้คือลิงก์ที่เราสามารถ นำไปให้นักเรียน ใช้งานนะครับนำไปให้นักเรียนใช้งาน แชร์ลิงก์นี้ส่งไปในกลุ่มนักเรียนให้นักเรียนคลิกเข้าไปเพื่อใช้งานได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมลองก๊อปลิงก์นี้นะครับ ไปใช้งานลองดู นะครับ Enter เนี่ยครับก็จะเป็นชื่อใบงานที่เราทำมา แต่ถ้าเกิดใช้เครื่องอื่นมันก็จะไม่ได้อยู่ในหน้าล็อกอินแบบนี้นะครับ ก็จะหน้าด้านบนตรงนี้จะไม่มีนะครับ ก็จะมีในส่วนใบงานแบบนี้นะครับ พอนักเรียนได้รับลิงก์ไปคลิกเข้าก็จะมาเจอหน้านี้ก็จะ พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป ครับ ชั้น แล้วก็เลขที่ นะครับ แล้วก็ตอบคำถาม สมมติว่าถ้าเกิดเราตอบผิดนะครับ ถ้าเกิดเราตอบผิด มันจะขึ้นแบบไหนนะครับเช่น อันนี้ยังตอบถูกอยู่นะครับเช่นตัวนี้ตอบผิดว่า อันนี้ตอบว่า พอนักเรียนพิมพ์ตอบครบทุกอย่างนักเรียนก็จะมาคลิกที่คำว่า finish นะครับ พอมา finish แบบนี้ก็จะมี ให้เลือกอยู่2อย่างนะครับให้เลือกอยู่2อย่าง อย่างที่1นะครับอย่างที่1 What do you want to do คุณต้องการทำอะไรระหว่าง เช็ค คำตอบของตัวเอง ทันทีก็จะรู้ทันทีว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ และอย่างที่2นะครับอย่างที่2คือ email my answer to my teacher ก็คือส่งเมลไปหาคุณครู นะครับอย่างที่2คือส่งเมลไปหาคุณครู ทีนี้ถ้าเกิดตอบว่าส่งเมลไปหาคุณครู นะครับ ก็จะมีหน้าให้ใส่ อีเมลนะครับถ้าเกิดตอบว่า check my answer ก็คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอหน้าใบงานพร้อมกับมีคะแนนให้เห็นทันทีเลย นะครับที่เราลองทดสอบก่อนหน้านี้เมื่อกี้ก็จะเห็นคะแนนทันทีแบบนั้น แต่ใน ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมลองคลิกตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยครับพอ email my answer to my teacher ก็คือ มันจะให้เราส่งเมลไปหาคุณครูนั่นเอง นะครับเราก็ enter your full name คือใส่ชื่อตัวเองนะครับใส่ชื่อตัวเอง กรุ๊ปป 1/2 school subject วิชาอะไรอาจจะบอกว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้ Enter your key code นะครับ Enter your teacher email or key code ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือต้องใส่อีเมลของคุณครูหรือ นะครับหรืออยู่ตรงนี้นะครับหรืออยู่ตรงนี้นะครับ ตรง my account ของเราตรงนี้ที่ผมอธิบายไว้ใน EP 1 ตอนขั้นตอนการสมัคร key code ตัวนี้นะครับ เวลาคุณครูทำใบงานเสร็จเรียบร้อย คุณครูสามารถส่ง key code ตัวนี้ไปให้เด็กนักเรียนเพื่อเด็กนักเรียนจะได้กรอก key code ตัวนี้ลงไป หรือคุณครูแจ้งเมล อีเมลของคุณครูไปให้นักเรียน นักเรียนจะได้กรอกลงตรงนี้นะครับตรงนี้จะใส่เป็น key code ก็ได้ จะใส่เป็นอีเมลก็ได้เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องทำการ Copy Key Code หรืออีเมล แจ้งเด็กนักเรียนด้วยว่าถ้าส่งงานปุ๊บต้องใส่ Key Code นี้หรืออีเมลนี้เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นผมใส่ key code ดู นะครับแบบนี้แล้วก็ send นักเรียนก็จะใส่กรอกข้อมูลครบนักเรียนก็จะคลิกที่ send ปุ๊บ Your answer have been sent your teacher good luck นะครับเขาก็จะบอกว่าคำตอบคุณส่งไปถึงคุณครูของคุณเรียบร้อยแล้วโชคดี โอเค นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อย นะครับถ้าตอบแบบ ส่งเมลหาคุณครูนะครับเราก็ยังไม่รู้จักคะแนนตัวเองแต่ถ้าอยากรู้คะแนนตัวเองก็ คลิกอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเช็ค คำตอบของตัวเอง นะครับทีนี้คุณครูก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับคุณครูจะสามารถเข้าไปเช็คได้ โดยเข้าไปเช็คอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ notification นะครับคุณครูสามารถคลิกเข้าไปเช็คตัวนี้ได้ ว่านักเรียนคนไหนส่งงานมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสด็จแก้วแสนเมืองป.1/2 ส่งเข้า mailbox ของคุณมาในใบงานเติม คำคอมพิวเตอร์ป.1 วันที่เวลา ได้คะแนนเท่านี้อยากดูคำตอบก็คลิกเข้าตรงนี้ได้นะครับว่านักเรียน ตอบอะไรมาเนี่ยครับ ข้อไหนถูกข้อไหนผิดคุณครูก็สามารถเช็คให้คะแนน ได้เลย นะครับ อันนี้คือ ถ้าเรากลับมาดู worksheet ของเรา my worksheet ก็คลิกอยู่ตรงนี้ นะครับก็จะเห็นว่ามี worksheet ในการ ทำงานนี่ก็คือตัวที่สร้างไปเมื่อกี้คือตัวนี้ นะครับคุณครูก็สามารถส่งให้เด็ก ทำงานได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 ที่มาฝึกทำ ใบงานแบบเติมคำด้วย Liveworksheets นะครับเพื่อแชร์ให้กับนักเรียน ตอบ หรือทำใบงานแชร์กลับขึ้นมาให้ครูเพื่อเช็คคะแนน ซึ่งเหมาะกับยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นะครับในการใช้งานช่วงนี้ และก็ผู้เรียนก็จะเกิดความ ตื่นเต้นในการเรียนรู้ นะครับเนื่องจากมีการใช้ IT เข้ามาช่วยในการเรียนรู้ในสถานการณ์แบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP ถัดไป ครับผม สวัสดีครับ